คุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมเป็นลูกข้าราชการ พ่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ทำงานเป็นผู้พิพากษา ด้วยอาชีพของเขาที่ต้องย้ายไปประจำในจังหวัดต่างๆ ผมเลยต้องย้ายที่เรียนบ่อย ผมเกิดเชียงใหม่ ย้ายไปเรียนอนุบาลที่เชียงรายจนถึงป .1 แล้วย้ายไปเรียนป .2 ที่พังงา แล้วย้ายไปเรียนซ้ำป .2 อีกครั้งที่ระยอง เพราะอายุน้อยเกินไป พอเรียนซ้ำเลยสบายมาก <laughs> หัวเราะ เราได้สวนเพื่อนในห้องจนกลายเป็นที่รักของเพื่อน แต่อยู่ที่นั่นแค่ปีเดียว ผมย้ายไปเรียนป .3 ที่ชลบุรี แล้วย้ายมาเรียนป .4 ที่นนทบุรีจนจบชั้นประถม ก่อนจะย้ายมาเรียนมัธยมที่โรงเรียนสวนกุหลาบ ตอนแรกผมไม่ชอบที่ต้องย้ายบ่อย กลัวหาเพื่อนใหม่ไม่ได้ แต่หลังจากระยอง ผมไม่มีปัญหาเลย เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เพื่อนชอบคุยกับเรา คงรู้สึกว่าเป็นคนไม่ต้องการประโยชน์จากใคร พึ่งพาได้ เวลาจัดกลุ่มทำอะไรก็มักได้เป็นหัวหน้า สิ่งที่ผมได้เห็นในช่วงนั้นคือความแตกต่างหลากหลาย ทั้งวิถีชีวิตและอาชีพ คนค้าขาย คนทำประมง คนทำสวนยางสวนปาล์ม เพื่อนในห้องก็ต่างกัน บางคนเป็นลูกข้าราชการที่ต้องย้ายเหมือนเรา ตอนเรียนอยู่นนทบุรี ผมเจอเพื่อนที่เสื้อเก่าๆมอมๆ ตอนเช้ามักนั่งหลับ แต่เรียนเก่งมาก เขาเล่าว่าตอนเช้าต้องช่วยที่บ้านขายของ เป็นการเล่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาด้วย พ่อปลูกฝังอยู่เสมอว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ เวลานั่งรถไปด้วยกันแล้วเจอเด็กเลี้ยงวัวอยู่ข้างทาง เขาเคยเล่าว่าเมื่อก่อนชีวิตตัวเองก็เป็นแบบนั้น การศึกษาจะทำให้ชีวิตดีขึ้น เขาบอกว่าตัวเองเป็นผู้พิพากษาได้เพราะตั้งใจเรียน สิ่งที่เขาเน้นย้ำตลอดคือ อยากให้อ่านหนังสือเยอะๆ ผมในวัยเด็กก็มองว่าการศึกษาสำคัญ เลยตั้งใจเรียน ไม่ขาดเรียน ตั้งใจทำข้อสอบ พยายามพาชีวิตมุ่งไปข้างหน้า ผมเรียนที่สวนกุหลาบถึงม.5 แล้วตัดสินใจสอบเทียบ ก่อนจะมาเข้าเรียนวิศวะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร ม.ธรรมศาสตร์ ย้อนไปช่วงเรียนสวนกุหลาบ ช่วงเย็นจะมีกิจกรรมชุมนุมต่างๆ ให้ทำ ผมมักไปใช้เวลาอยู่กับอาจารย์คนหนึ่ง เขามีอาณาจักรอิเล็กทรอนิกส์ของตัวเอง ผมรู้สึกว่าโคตรเท่เลย จากแผงที่ดูไม่มีอะไร พอต่อติดแล้วมีเสียงมีแสงออกมา มัน Amazing ช่วงกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ผมสนใจเศรษฐศาสตร์และวิศวะ พ่อเป็นผู้พิพากษา แม่เป็นพยาบาล เขาไม่รู้จะแนะนำยังไง ผมเลยขอให้แม่ช่วยไปโทรถามลุง คือทักษิณชินวัตร เขามีบริษัทเทคโนโลยี ผมเล่าให้ฟังว่าตัวเองสนใจอะไร เขาคงเห็นว่า passion คืออะไร ประกอบกับพื้นฐานของเราเป็นยังไง เลยบอกว่า ถ้าแบบนี้ต้องเรียนวิศวะแหละ เลือกเลยไม่ผิดหวังหรอก วิศวะไฟฟ้ามีกำลังกับสื่อสาร เหตุผลที่ผมเลือกสื่อสารเพราะกลัวไฟดูด <laughs> พอเรียนจบก็ไปเรียนต่อปโทด้านดาวเทียม ตอนแรกคิดว่าเรียนจบแล้วจะไปทำงานกับครอบครัว ปรากฏว่าเขาขายกิจการไปก่อน ตอนนั้นลุงให้หนังสือผมมาเล่มหนึ่ง ชื่อว่า As the Future Cat You เนื้อหาบอกว่าหลังจากอุตสาหกรรมแล้ว อีกหน่อยคนจะกลับมาดูแลสุขภาพ ผมเลยเปลี่ยนมาเรื่องไฟฟ้าของร่างกาย แล้วจบป.เอกเรื่องการทำสัญญาณที่มาจากสมอง เมื่อก่อนเราเลือกเรียนโดยคิดว่าจะกลับมาช่วยธุรกิจที่บ้าน ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากนักพอเปลี่ยนมาเรียนสิ่งที่ตัวเองสนใจ มันคนละเรื่องเลย ร่างกายมนุษย์จะมีสัญญาณไฟฟ้า ซึ่งอ่านค่าแล้วบอกบางอย่างได้ ความผิดปกตินี้เรียกว่าอะไร ถ้าเป็นแบบนี้ต้องจ่ายยาแบบนี้ ต้องผ่าตัดตรงนี้ บางอย่างถ้าเราเจอก่อน เราเตือนแล้วไม่เป็นอะไร เช่น ลมบ้าหมู บางคนเป็นแล้วขับรถไม่ได้เลย อยู่ๆจะเป็นตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราเตือนก่อนสัก1 นาที เขาจอดรถไม่เกิดอุบัติเหตุนะ ผมคิดต่อว่าถ้า pattern มันบอกบางอย่าง เราทำเพิ่มได้ไหม มี pattern แบบอื่นอีกไหม เมื่อก่อนสิ่งนี้ทำได้แค่ในโรงพยาบาล ปัจจุบันมี wearable sensors ที่ติดอยู่กับร่างกาย เกิดอะไรขึ้นแล้วเตือนติดติดติดถ้าพัฒนาเทคโนโลยีต่อ เรามีโอกาสเสมอในการ save ชีวิตคน หลังจากเรียนจบป.เอก ผมกลับมาเป็นอาจารย์วิศวกรรมชีวกรรมแพทย์ที่ม.มหิดล ผมทำวิจัยเรื่องเหล่านี้มาตลอด แต่บ้านเรามีอุปสรรคเรื่องงานวิจัยเยอะ ทั้งงบประมาณจำกัด ต้องรายงานความคืบหน้า ต้องโดนตรวจสอบ เรื่องนี้เป็นอุปสรรคมากกับการพัฒนาที่ไม่มีช่องให้ล้มเหลว ช่วงนั้นผมเลยหาเงินมาทำวิจัยด้วยการประกวดนวัตกรรม พยายามไปออกบูธให้บ่อยเพื่อให้ผู้ใหญ่เห็นผลงาน มันคือการช่วยลูกศิษย์ของตัวเอง พอได้เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย เราก็ช่วยภาควิชา ช่วยคณะ และช่วยระดับมหาวิทยาลัย ถ้ามีโอกาสได้มาทำงานการเมือง ผมก็อยากเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ในระดับประเทศ ผมสนใจเรื่องการเมืองมาตลอด คนในครอบครัวก็อยู่ในการเมือง ตัวเองเคยลงมาหนึ่งครั้ง ในการเลือกตั้งปี 2557 ยศชนันวงศ์สวัสดิ์เคยลงสมัครเลือกตั้งสสเชียงใหม่เขต 3 ในนามพรรคเพื่อไทย และได้รับคะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ เพราะไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นในวันเดียวได้ วันนี้มองว่าตัวเองพร้อม รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดี และรู้ว่าสิ่งที่อยากทำให้ประเทศคืออะไร บ้านเรามีคนเรียนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเป็นจำนวนมาก ถ้าผมได้บริหารประเทศ สิ่งที่จะทำคือใช้งานพวกเขา นโยบายที่ดีที่สุดคือการฟังคนเก่งเหล่านั้น ปัญหาของประเทศไทยในวันนี้คือ เราไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง เราต้องฟังผู้มีอำนาจบางประเทศ เพราะกลัวว่าเขาจะมารังแก การยืนได้ด้วยตัวเองสำคัญมาก ประเทศไทยไม่มีเครื่องจักรของตัวเอง ถ้าราชการและเอกชนร่วมกันสร้าง เพื่อให้มีเครื่องมือเก็บเกี่ยวที่ดีๆให้เกษตรกร พวกเขาทำเกษตรเหมือนเดิม แต่มีผลผลิตมากขึ้นได้ ถ้าเราทำให้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดี ปลูกข้าวได้มากขึ้นอีก มันคือไบโอเทคโนโลยี เริ่มจากทำในประเทศก่อน ถ้าเหลือก็ส่งออกขาย ผมมองว่าบ้านเรามีความพร้อม แต่ไปผลิตตาม demand ของคนทั่วโลก ไม่ใช่ demand ของคนไทย ใครมาช่วยพวกเรา ถ้าไม่ใช่พวกเราเองช่วยกันเอง ผมและพรรคเพื่อไทยจะพาประเทศไทยให้เป็นประเทศรายได้สูง เปลี่ยนแปลงประเทศด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ โอเค คุณต้องมีความเท่าเทียม เสมอภาค ประชาธิปไตย ไม่มีปัญหาเลย เพราะเรื่องเหล่านั้นต้องมีอยู่แล้ว ไม่งั้นประเทศอารยะอื่นไม่มาคุยกับคุณหรอก แต่เวลาไปพูดบนเวที เราต้องพูดเรื่องการจับขั้วอย่างเดียวหรอ พอผมพูดเรื่องนี้กลายเป็นแกะดำในทางการเมืองนะครับ <laughs> วันนี้ผมไม่อยากสร้างความขัดแย้งอีกแล้ว เราอยากพูดไปข้างหน้า สิ่งที่ขาดหายไปในปัจจุบันคือ mindset ว่าเราทำได้ ผมอยากสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นด้วย วันนี้เราต้องไม่มองคนไทยด้วยกันเป็นศัตรูกันเอง แล้วเอาคนมีความสามารถมาทำ mission เดียวกัน เพื่อประโยชน์ของประเทศ ผมอยากให้ประเทศเปลี่ยนแปลงทั้งระบบทำให้คนไทยเติบโตได้เองโดยไม่หมดหวังกับการเมือง ต่อให้มีพรรคการเมืองไหนเข้ามาบริหาร ประเทศก็สามารถไปข้างหน้าได้เอง ไม่มีใครเข้ามาทำลายได้ ไม่ว่าจะเปลี่ยนนายกอีกกี่ครั้ง คนไทยก็ไปเองได้ มันคือการสร้าง DNA ใหม่ ต่อให้เป็นผู้นำคนใหม่ แต่ประเทศต้องไม่เปลี่ยนแปลง เพราะ mindset เรามาแล้ว ประเทศต้องแข็งแรงด้วยตัวเอง ไม่ใช่แข็งแรงด้วยผู้นำคนใดคนหนึ่ง
สวัสดีนะครับชาวสี่คิ้วทุกคนครับยศชนันมารายงานตัวครับ เมื่อกี้ไปเดินที่ตลาดที่สระบุรีมา เดินแนะนำตัวยศชนันมาแล้วครับเขาบอกเสียใจจังเลยนึกว่าจะได้เจออาจารย์เชน ไอเราก็บอกว่าคนเดียวกันครับแม่ ก็เลยวันนี้กลัวโดนถามซ้ำนะครับคนเดียวครับผมชื่อเล่นชื่อเชนนะครับวันนี้มารายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องสีคิ้วและชาวโคราชทุกคนเลือกพรรคเพื่อไทยให้ถล่มทลายครับ พี่น้องครับเมื่อสักครู่นี้เดินทางมาช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ไปดูเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ รถไฟนะครับที่มีเครนตกมาใส่ซึ่งเป็นรถไฟที่จะเดินทางกรุงเทพอุบลนะครับ ตรงนี้ในนามพรรคเพื่อไทยและทุกคนนะครับขอแสดงความเสียใจนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็ครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ เราจะพยายามที่จะช่วยเหลือในทุกวิถีทางที่พรรคเพื่อไทยทำได้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้นะครับขอทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ กลับมาของเรานะครับตอนนี้ พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เดินทางมาอยากจะสื่อสารกับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทย เราสืบมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยสิ่งสำคัญที่สุดของเราไม่ว่าวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะอยู่ตรงไหน มานั่งที่นี่หรือดูการถ่ายทอดการปราศัยอยู่ขอให้รู้เสมอว่าในวันนี้เราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนพรรคเพื่อไทยไม่เคยเปลี่ยนคือหัวใจเป็นของประชาชนครับ ทุกคนครับ เรามีแนวทางเรามีวิธี ที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้อง ในจุดต่างๆทางท่านสส พัชระ และทุกๆคนในโคราช เราเดินครบถ้วนและมองเห็นปัญหาต่างๆของพ่อแม่พี่น้องทุกคน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นเป็นปัญหาที่หลากหลายทั้งทางด้านของการเกษตร ปัญหาการท่องเที่ยว ปัญหาคมนาคมขนส่ง ปัญหาปากท้อง สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ทำแค่เรื่องเดียว แต่วันนี้เราต้องการเสถียรภาพ และเราต้องการที่จะยกเครื่องประเทศไทยไปด้วยกันโคราชเปลี่ยนแปลงได้ครับ พี่น้องครับ วันที่ 8 กุมภา หลายคนอาจจะมองว่า วันนี้เป็นแค่วันเลือกตั้ง และเราก็ต้องออกมาเลือกตั้ง แต่ผมอยากจะสื่อสารให้พี่น้องทุกคน ได้เห็นความหวัง ได้เห็นแนวทาง ได้เห็นความฝันที่วันนี้พวกเราพร้อมจะเปลี่ยนแปลง วันนี้ผมจะมาลองเล่าให้ทุกคนฟังถึงนโยบาย ที่ทำให้ทุกคนเริ่มกลับมามีความหวัง และวันนี้ผมพร้อมในวันที่ 8 กุมภาหากทุกคนเลือกพรรคเพื่อไทยถล่มทลาย เราจะเปลี่ยนความหวังความฝันเป็นความจริงครับ พี่น้องครับ ความหวังของคนที่ล้มลงไป แล้วยังกลับมาลุกขึ้นยืนใหม่ไม่ได้ หลายคนจากช่วงโควิด 4-5 ปีที่ผ่านมา ชีวิตเราเปลี่ยนไป หลายคนเคยทำงาน หลายคนอิงกับเรื่องเกษตร หลายคนอิงกับเรื่องท่องเที่ยว แต่วันนี้มันไม่กลับมาเหมือนเดิม แน่นอนครับ ความหวังนั้นสามารถที่จะกลับมาได้ หลายคนเป็นหนี้ หลายคนไม่สามารถชำระหนี้ได้ หนี้5ด้านที่วันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมทันที หนี้เสีย หนี้สาธารณะต่างๆ รายได้ของประเทศ หนี้เกษตรกร หนี้ผู้สูงอายุ หนี้คนจ่ายดี เราพร้อมช่วย1งวด เอาไม่เอาครับพี่น้อง เอาไม่เอาครับพี่น้อง พี่น้องครับ สิ่งนี้สำคัญยังไง บางคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประชานิยม แต่เรามองว่าวันนี้เราไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ถ้าพี่น้องมีรายได้วันละ100 บาท โดยสมมตินะครับ บางคนอาจจะรวยกว่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ถ้าต้องใช้หนี้88 บาท เหลือเงินอีก12 บาท ไม่มีใครอยากจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจไม่หมุนเวียน การปลดหนี้ การพักชำระหนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น และลุกขึ้นยืนใหม่ได้ครับ พี่น้องครับ นอกจากเรื่องหนี้ เราไปในพื้นที่ต่างๆวันนี้เรายังเห็นคนติดเตียง เรายังเห็นพี่น้องประชาชนที่วันนี้บางคนเขาเป็นแกนหลัก แกนนำของครอบครัว ประสบอุบัติเหตุไม่สามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่สามารถที่จะต้องอยู่ได้โดยที่เราต้องดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นคนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน พรรคเพื่อไทยในวันนี้เรามองเห็นว่า 3.4 ล้านคน เป็นคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนคือต่ำกว่าวันละ100 บาท ต่ำกว่าเดือนละ 3,000 บาท แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ละคนจะหาว่าเราใช้เงินมาแจกแต่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยคือพรรคที่หาเงินเข้ามาในประเทศมากที่สุดตั้งแต่ไทยรักไทยครับ พี่น้องถ้าวันนี้ผมจะแบ่งเงินส่วนเล็กๆมาให้กับคนที่เดือดร้อนให้กับเขาสามารถลุกขึ้นมายืนใหม่ หลายคน1 เดือนแพมเพิร์สต้องใช้ประมาณสัก 30 ถึง 40 แต่เราได้รับแค่วันละ10ศักดิ์ศรีความเป็นคนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนสิ่งสำคัญที่สุดก่อนแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็คือการคืนศักดิ์ศรีให้กับความเป็นคนครับ เราพร้อมที่จะเติมเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีรายได้ต่ำกว่า 3,000 บาทเข้ามาทันที เติมเงิน 3,000 เพื่อฟื้นพ่อแม่พี่น้องกลับมาสร้างรายได้เพิ่มเติมเข้ามา พี่น้องครับเรื่องนี้คืออะไร หากวันนี้เรารู้ว่าคนยากจนอยู่ที่ไหน คนมีรายได้ไม่ดีอยู่ที่ไหนเราสามารถให้หน่วยงานราชการเข้าไปดูแลได้ถูกที่ถูกจุดซึ่งตัวนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาและดำรงชีวิตกลับมาใหม่ได้ พี่น้องครับ ความหวังของเกษตรกรในที่นี้เกษตรกรเยอะไหมครับ เยอะไหมครับเยอะแต่ไม่แสดงออกนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าวันนี้ต้นทุนการเกษตรเปลี่ยนไป แน่นอนครับวันนี้ถ้าเราไปดูตามร้านอาหารต่างๆเราไปดูสินค้าที่ฟุ่มเฟือยราคาขึ้นยังไงก็ไม่มีปัญหา แต่วันนี้พออาหารที่พี่น้องรากหญ้าจะกิน ขึ้นมานิดนึงก็มีปัญหาแล้ว คนที่เป็นต้นน้ำของอาหารก็คือพี่น้องเกษตรกร วันนี้หากเราไม่สามารถที่จะขึ้นราคาทั้งอาหารต่างๆได้ไม่สามารถดูแลพี่น้องเกษตรกรได้ทุกคนไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ วันนี้แน่นอนครับนโยบายใหม่ของเรา จะดีไหมถ้าการทำสินค้าเกษตรกรมีการประกันกำไรอย่างน้อย 30% ครับ พี่น้องครับนอกจากเรื่องประกันกำไร 30% หลายคนมองว่าเรื่องเกี่ยวกับชลประทาน เรื่องเกี่ยวกับน้ำ เรื่องเกี่ยวกับน้ำประปาเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง วันนี้ มีท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ท่านมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมให้พวกเราครับ พี่น้องครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้มีศักดิ์ศรี สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายต่างๆเรื่องการท่องเที่ยว แน่นอนครับโคราช เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแต่วันนี้ในบางคนขับรถผ่าน พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรความจริงแล้วสามารถทำอาชีพเสริมได้หากวันนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดี พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเปลี่ยนดินแดนทั่วไปส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกรูปแบบให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องครับวันนี้ถ้าเรามองเห็น เราเห็นฝุ่นควัน เราเห็นอากาศที่เริ่มไม่สะอาด พรรคเพื่อไทยเราเป็นพรรคที่ผลักดันความสวยงามเรื่องเกี่ยวกับพรบอากาศสะอาดขึ้นมา แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือแน่นอนว่า พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบางคนมาคุยกับเราบอกว่า วันนี้จะทำยังไง ยังไงก็ต้องเผา ถ้าไม่เผาก็ไม่ทัน สิ่งที่เราจะนำเข้ามานอกจากเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็คือองค์ความรู้ต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องสามารถทำงานเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนลดการเผาเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายขยายโอกาสให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมฝากเอาไว้ ในสิ่งสุดท้ายที่วันนี้ อยากจะได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ เราโชคดี มีว่าที่ผู้สมัครนะครับ ท่านพัชระนะครับ คนนี้เป็นคนรุ่นใหม่อนาคตไกล ตอนที่ท่านประเสริฐอยู่ที่กระทรวงดี ท่านพัชระ เป็นแกนหลัก ที่ร่วมปราบปรามสแกมเมอร์ และคืนศักดิ์ศรีคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทยประเทศไทยต้องไร้คอร์รัปชันครับ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่าข้าพรรคเพื่อไทยเข้าไปคอร์รัปชันไม่จบไม่เลิกยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับ หน้าตาเหมือน